เรือนไมล์ตัวใหม่ของรถ ATV Commander 125 สวัสดีครับผมวสันต์ K-LION คลิปนี้พบกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเรือนไมล์ตัวใหม่ของรถ ATV Commander 125 เราจะมาดูกันว่ามันมีรูปลักษณ์ยังไงมีลักษณะแบบไหนและการทำงานอย่างไรถ้าพร้อมแล้วไปดูด้วยกันเลยครับตอนนี้เรามาอยู่ตรงหน้ารถ ATV Commander 125 กันแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่าตำแหน่งจุดที่อยู่ของเรือนไมล์ตัวใหม่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเรือนไมล์นะครับจะอยู่ระหว่าง handlebar ทั้งสองข้างทางขวานะครับและก็ทางซ้ายของผู้ขับขี่นะครับ ลักษณะของมันจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับตัววัสดุเป็นสีดำด้านทำจากพลาสติกโพลิเมอร์นะครับเรือนไมล์มันจะมีลักษณะการทำงานถ้าดูจากที่ผมชี้ให้ดูด้านบนสุดเลยนะครับจะมีตำแหน่งไฟโชว์สถานะแถบด้านซ้ายมีรูอยู่3รูกลมๆครับและแถบด้านขวาก็มีรูอยู่3รูกลมๆเป็นที่แสดงสถานะรวมไปถึงที่ขอบด้านซ้ายและด้านขวาจะเป็นที่แสดงสถานะไฟเลี้ยวด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเมื่อเปิดไฟแล้วมันจะแสดงตัวนี้ให้เห็นกันครับมันจะติดอยู่ประมาณ3วินาทีนะครับแล้วมันก็จะดับลงการที่มันติดขึ้นมามันจะเป็นการแสดงว่าขณะนี้พร้อมที่ทำงานแล้วและเมื่อมันดับลงนะแสดงว่ามันก็จะเริ่มทำงานถ้าหากว่ามีปัญหาใดๆเกิดขึ้นมันก็จะโชว์สถานะให้ผู้ขับขี่ได้เห็นครับเปิดสวิตช์กุญแจครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจปั๊บนะครับ ไฟจะแสดงสถานะประมาณ3วินาทีอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับด้านซ้ายมือสุดที่เป็นด้านขอบมนเป็นตัวแสดงสถานะถึงไฟเลี้ยวซ้ายครับ ต่อมานะครับก็คือเป็นด้านซ้ายมือจุดที่1นะครับแสดงสถานะถึงการที่มันมีผ้าเบรกนะครับและผ้าเบรกเนี่ยถ้ามันหมดไฟแดงก็จะขึ้นนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นจุดที่2ครับเขาทำว่างไว้ครับเผื่อในอนาคตน่ะจะมีระบบอื่นเพิ่มเข้ามาครับจุดที่3นะครับจะเป็นการบอกสถานะไฟสูงถ้าเราเปิดไฟสูงจะมีแสงสีฟ้าขึ้นและเป็นรูปหลอดไฟครับแต่ถ้าเราดับไฟสูงลงมันก็จะดับไปครับ ต่อมาครับทีนี้มาดูย่านด้านขวากันนะครับด้านขวามือก็จะมี3จุดเช่นกันจุดแรกนะครับที่อยู่ด้านขวามือก็จะเป็นจุดที่แสดงถึงสถานะของไฟ F หรือที่เราเรียกกันว่าเกียร์เดินหน้าซึ่งอันนี้เราดูเกียร์ได้ที่ตัวที่ดิจิตอลด้วยนะครับเป็นจุดที่2ด้านขวามือนะครับจะเป็นตัวแสดงสถานะเป็นไฟที่มีคำว่า N เป็นตัวสีเขียวหรือว่าเน็ตเกียร์ว่างนะครับต่อมาครับเป็นตัวที่3นะครับทางด้านขวามือเป็นตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวบอกเกียร์ R ก็คือเกียร์ถอยนั่นเองครับสุดท้ายที่เป็นอยู่ตรงขอบก็คือตัวแสดงสถานะไฟเลี้ยวขวาครับทีนี้ต่อมาเราจะมาดูแถบที่2กันนะครับที่แถบแสดงสถานะลงมาเล็กน้อยเราจะเห็นมันจะมีขอบเห็นใช่ไหมฮะยาวๆตามมือผมเราลองดูนะครับถ้าเราเปิดขึ้นมามันจะมีตัววิ่งนั่นหมายความว่าเมื่อแสดงสถานะแล้วก็พร้อมทำงานตัวนี้เราเรียกกันว่าแถบแสดงสถานะความเร็วรอบต่อนาทีตัวนี้มันจะมีขีดทั้งหมด12ขีดเพื่อแสดงให้เห็นว่าขณะที่ทำงานติดเครื่องยนต์เดินเบา 1,200 รอบมันก็จะคือขึ้นมาเลข1กับอีกนิดนึงแต่ถ้าเร่งเครื่องไปอีกหน่อยปานกลางมันก็จะถึง 3,000 4,000 5,000 6,000 ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงความเร็วที่ปกตินะครับหลังจากนั้นถัดลงมาอีก1แถวนะครับจะถูกแบ่งออกเป็นซ้ายกับขวาผมจะพูดถึงด้านซ้ายก่อนด้านซ้ายเป็นแถบแสดงสถานะ ดิจิตอลที่แสดงถึง speed ครับหรือว่าความเร็วของเครื่องยนต์นะครับ speed มันจะบอกว่ารถเนี่ยขณะนี้วิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่ซึ่งมันแตกต่างจากรอบต่อนาที speed นี่หมายความว่ารถต้องวิ่งก่อนตรงนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นเลข0แต่พอเราวิ่งเนี่ยมันก็จะขึ้นเช่นวิ่งไปนะครับเริ่มจาก1 2 จนถึงความเร็วประมาณ20 กิโลเมตร30 กิโลเมตรอันมันจะขึ้นสถานะที่นี่ให้เห็นเลยนะครับถ้าเราเบาคันเร่งเมื่อไหร่มันก็จะลงมาจอดก็จะมาอยู่ที่0เช่นเดิมครับมาดูทางด้านขวามือโซนขวาเยื้องขวาบนที่ติดกับแถบแสดงสถานะความเร็วรอบเนี่ยก็คือนาฬิกาเนี่ยก็จะบอกแสดงสถานะนาฬิกาปัจจุบันเช่นตอนนี้ 16.34 นาฬิกาทางโรงงานผู้ผลิตเนี่ยได้ทำการตั้งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องทำอะไรมันครับถัดลงมานะครับเป็นด้านขวากลางครับด้านขวากลางคือนี้ครับ ด้านขวากลางจะเป็นตัวบอกถึงตำแหน่งเกียร์ครับมันก็จะบอกว่าเป็นเช่นเกียร์1นะครับเกียร์2เกียร์3หรือถ้าเป็นเกียร์ว่างก็เป็น N ถ้าเป็นเกียร์ถอยก็คือเป็นเกียร์ R ทีนี้ถัดลงมาอีกนิดนึงครับแถบที่เป็นแถบด้านขวาล่างสุดแถบด้านขวาล่างสุดมันจะเป็นแสดงสถานะที่เราเรียกว่า ODO แปลว่าสถานะที่รถเนี่ยวิ่งได้ไมล์รวมนั่นเองนะครับเป็นไมล์ที่ว่าเราวิ่งไปรวมแล้วตั้งแต่เราซื้อมาเนี่ยเป็นเท่าไหร่ Odometer เนี่ยจะถูกสลับได้ด้วยวิธีหนึ่งครับสลับได้ด้วยสวิตช์แบบ touch screen นะครับมันจะเขียนว่า SEL นะครับเมื่อแตะลงไปมันจะมีเสียงดังติ๊ดหนึ่งครั้งและสถานะของ ODO จะถูกเป็นภาษาอังกฤษเขียนคำว่า trip TRIP ครับที่แปลว่า แต่ละทริปครั้งคราวเหมือนที่เราไปออกทริปไปเที่ยวอะไรเนี่ยมันจะแสดงสถานะว่าเมื่อแสดงสถานะทริปแล้วก็เรายังสามารถกลับมาดู DOD ได้โดยการกดที่ SEL อีกครั้งหนึ่งครับอันนี้ครับเป็นวิธีการใช้งานง่ายๆครับเรือนไมล์ทั้งหมดที่เราเห็นหลังจากที่เราใช้งานแล้วเมื่อเราปิดซุ้มกุญแจก็จะสิ้นสู่การทำงานแต่เมื่อทุกครั้งที่เราเปิดซุ้มกุญแจแต่ละครั้งนะครับมันก็จะมีการโชว์ทำการแสดงสถานะเบื้องต้นสรุปแล้วเรือนไมล์แบบดิจิตอลที่เป็นตัวใหม่ของรถ ATV Commander 125 ได้ถูกติดตั้งมาเพื่อทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถที่จะทำการขับขี่ดูง่ายและแสดงสถานะที่เข้าใจง่ายกว่าเดิมนับว่าเป็นนวัตกรรมที่ทันสมัยขึ้นมาในรถ ATV Commander 125 เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับเพื่อนๆและผู้ที่สนใจสำหรับเนื้อหาสาระดีๆที่ทาง K-LION มอบให้ถ้าหากเพื่อนๆนะยังมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เพจ K-LION ATV OFF-ROAD และ K-LION Motor YouTube Channel ครับและสำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนอย่าลืมเลือกรถ ATV เลือก K-LION สวัสดีครับ